That way. Yeah. Big Dyke, go get it on Macy Gray. Yeah. Raindrops. Drop top. Drop top. Smoking on cooking the hot box. Cookie. Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
คุณกำลังพบเจอปัญหานี้ใช่ไหม เล่นสู้คนอื่นไม่ได้ ไอ ดี ไม่โหด เรามีทางแก้ ต้องนี่เลย เพจซื้อขาย ไอ ดี by TALAY-TALAI ซื้อขาย ไอ ดี ปลอดภัย ไม่โกงไม่เกรียน อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะจ๊ะ
Okay.
อัลโลฮา สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม TALAY-TALAI STUDIO อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้มีข่าวดีสำหรับแฟน บาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ยูเวนตุสนะครับ ก็โอ้โห ICONIC สัปดาห์นี้มา สอง แพ็ค แล้วก็สัปดาห์หน้านะครับมา สาม แพ็คเลย การันตีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก KONAMI อ่าแต่ก็ไม่รู้ว่าที่จะมาสัปดาห์หน้าจะเป็นซ้ำหรือเปล่านะครับ อาร์เซนอลก็อาจจะซ้ำ บาร์ซ่าก็อาจจะซ้ำ แมนยูก็ต้องดูว่าแพ็คไหนจะมา เออ มันมีถึงสองแพ็คกันเนาะ แมนยู สามแพ็คเลยด้วย เออ ก็ต้องดูนะครับว่าแพ็คไหนจะมานะครับ แมนยู โอเค แต่วันนี้นะครับมาทั้งยูเวนตุสนะครับ การันตีมาแล้วนะครับ ในยูเวนตุสที่เราเคยรีวิวไปเลยมีเดลปิโล เนตเวด แล้วก็ปีโลนะครับ คือสามตัวนี้เรารีวิวค่าพลังมาแล้วเมื่อวานนะครับ แล้วก็ที่เซอร์ไพรส์นะครับ คือวันนี้มีนี่ครับผม รุมมินิเก้ครับผม อ่า ใครที่รอรุมมินิเก้อยู่ก็โอ้โห มาแล้วนะครับ ตัวที่สองก็เป็นเบคเคนบาวเออร์ ตัวนี้ก็พลังเยอะ ถ้าทำลุมแม่งก็ต้องทำลุมร้อยเนาะ ถ้ามีเบคเคนก็โอ้โหหลังแน่น แล้วก็มีเอลเบอร์อีกตัวนะครับ เอแบร์ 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 เออ เอแบร์ ก็ต้องบอกเลยว่าใครที่รอรุมมินิเก้อยู่ก็ต้องจัดกันแน่นอนนะครับ อืม ค่าพลังก็ไม่ต้องดูแล้วครับ เรารู้ๆอยู่มาอัปเดตให้ฟังสั้นๆง่ายๆดีกว่า เออ เก่งรุมมินิเก้เก่งแน่นอน โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า
โอวิริยาทำไมคนถึงน่ารักอย่างเนี้ยโอวิริยาคุณได้ใจผมไปเลยนะ baby โอวิริยาคุณทำให้ทุกอย่างมันดูสดใสโอวิริยาก็อยากจะมองแต่คุณตรงนี้อยู่เรื่อยไปโอวิริยา is my girl เธอเพียงคนเดียวทำมาเพ้อทำผมหลง